หม่องขายน้ำปานะนี่สิอึดแน่แม่นะครับ มีหน้างานอยู่แต่ราคาจะสูงมากนะครับ ฉะนั้นเตรียมพร้อมผู้ที่สิมาฟังลำนะครับ สนามนี่แม่นเครื่องบิน 20 ลำจอดนะครับ พี่น้องมาก่อนนั่งหน้า มาซ้าก็ได้เบิ่ง เบิ่งสาด สาดเต็มสนามหมดแล้วครับ เราสองคนก็บ่ถูกปาก แต่เราสองคนก็บ่ถูกปาก สวัสดีแม่บุญศิลป์ครับ มื้อนี้น้องอีมีแต่คนใส่เสื้อ อากาศมันเย็นสบายไหมแม่ เบิ่งสาดเพิ่นแหม ป๊าด บ่นนจะหาออกมา โพดโพ บักแตงโม บักทุเรียน จากผู้ใดนี่ ไมมินไอรินอยู่ไหนจ๊ะ โรงสีข้าว หมวดโจ้ หมวดโจ๊ะ น้ำตาลนิวตัน ป๊าด แม่สวัสดีครับ เบิ่งซุมื้อติ โอ้ย อยู่นี่บ่แม่บ้าน
เว้าก็เว้าม่วน เบิ่งซุมื้อ
บ่ ป๊าด ดีแท้ มื้อนี้มาเบิ่งตัวจริงเลย มาเบิ่ง แม่สวัสดีครับ
แฟนคลับ
<laughs>
แฟนคลับ นี่ เดี๋ยวมาฝากเพิ่นอยู่นี่ ฝากบอยสิริชัยนี่
โอ้ เบิ่งคักๆ มื้อนี้ ซ้อมาพร้อม
โอ้ย ข่อยสิ มื้อนี้ดี
ไอ้เวทีมาฮอดค่ำบ่ลูก คือจัง
สองงาน งานเดียวนี่
เวทีมาฮอด บ่าวนนท์มาฮอดตอนเที่ยงแม่ เพราะผมแวะตลาดราศี เวทีมาฮอดก่อนก็ประมาณ 5 โมง
เพราะว่าเมื่อคืนงานไหมมันเลิก
ตี 2 กว่าสิออกได้แม่เอ้ย ยาก
บ้านนี้น่ะ บ้านนี้น่ะ ระเบียบมาซุปี มาตรงนี้
บ่
น้องชายเขาเป็นปลัดอยู่นี่ มาซุปี
บัดนี้ใจเกินร้อยก็สิได้มาซุปี
ขอมาซุปี มันจะสิบอกพวกมัน อันนั้นปกติบ้านนี้
โอ้ แม่นครับ
การทะเลาะวิวาทนะ
บ่
บ่มีตีกันบ้าน
ป๊าด คือดีแท้ ป๊าด แม่คือดีเลย บรรยากาศดีพร้อม
ระเบียบ ตัวเฮาเบิ่งใส่ดูบ่ฮอดเกือบ 8 โมง
ป๊าด
ระเบียบเลยให้เขาสาใจเลย
สาใจแฮงเลย เกือบ 8 โมง
ป๊าด 8 โมง
เกือบ 8 โมง
ใจเกินร้อยจัก 3 โมงพุ้นละแม่ ทับเกทับไปเลย
เพราะว่าหยัง
ป๊าด สาดแม่เนาะแม่ สะออนสาดเพิ่นแม่ ป๊าด มีชื่อ มีหยังเบิดเลย สวัสดี 461 ท่านแม่ อย่าลืมกดแชร์นำนะครับ เดี๋ยวจ่มให้บ่าวนนท์ว่าบ่ไลฟ์นะครับ น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวก มีห้องน้ำสี่แจ มีข้างในพร้อมนะครับ ห้องน้ำนะครับ ผู้จัดเตรียมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มาเด้อ มาเด้อ อย่าว่าบ่มา หมอลำมากว้างมาไกล 273 กิโลจากอำเภอเมืองขอนแก่น มื้ออื่นกลับไปขอนแก่นคือเก่าแม่ อย่าลืมฝาเอ็มร้อย มันเพื่อมีบุญมีวาสนา บุญฮอดจอดถึงก็สิได้นะครับ หมอลำมาฮอดแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาแนวไปหว่านแม่ มื้อนี้เก็บบัตรนะครับ น่าจะเริ่มต้นที่ 100 บ่เกิน 140 บาทแม่นะครับ ไม่เกิน 140 บาทในเขตภาคอีสานเนาะนะครับ บางหม่องก็ 120 บาทนะครับ ตลอดสอดแจ้งนะครับ วันนี้มีซอแอนอรดีพร้อม สวัสดีเอื้อยครับ เอื้อยตาร้อยเอ็ด สวัสดีแม่พุทธาครับ แม่บุญศิลป์ แม่ใจจากแม่สมใจ แม่ผ่องศรี แม่ประสุตา มหานาม แม่หวานน้อย รูปหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีแม่บุญศิลป์ครับ แม่เกษรานะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งฝั่งซ้ายก็ดี ทั้งต่างประเทศนำ ใหม่ FC เก่า ผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามเพจครัวเพจอัวรัว คือบักถั่วขึ้นค้าง ให้เจ้าไปกดติดตามนำเด้อแม่ กดบ่เป็น หาเอิ้นพ่อเฒ่ามา เอิ้นลูกเอิ้นหลานมาให้กดไว้นะครับ เพื่อเวลาไลฟ์สดก็สิได้แจ้งเตือน ปลูกบักถั่วอยู่กลางภูกลางผา เก็บเห็ดเกี่ยวข้าวได้เบิ่งเบิดมื้อนี้นะครับ เอาผ้าห่มมาพร้อม เอาที่นอนมานำ ย้านยุงกัด เอามุ้งมากางยามมื้อแลง มันสิหนาวพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณรูปหัวใจแม่สมนึก แล้วก็แม่วิไล โตชมพู แม่ไทยอำนาจเจริญนำ สวัสดีแม่น้อยสังวาลย์ สายจอบพลังบวก บวก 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 แม่ลุงนภา ลาภานิกร สวัสดีทั้งหมด 336 ท่าน สวัสดีแม่โอซับ ดี ดีโพดดีโพแม่ สนามกว้างขวาง เตยลงไป เด้าลงไป ผู้ใดมัก ผู้มักม่วนก็สิได้ม่วน มักเบิ่งลำเลียงก็สิได้เบิ่งลำเลียง ขอบคุณรูปหัวใจจากเอื้อยต่ายร้อยเอ็ดครับ สวัสดีแม่ภูชัยราช